คุณรู้หรือไม่ ห้า เรื่องแปลกในประเทศนี้คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ประเทศบราซิลไม่ได้มีแค่ฟุตบอลหรือคาร์นิวัลแต่ยังมีเรื่องราวชวนทึ่งที่ทั้งแปลกทั้งน่าทึ่งแบบที่คุณอาจไม่เคยนึกถึง ลำดับหนึ่ง ชนเผ่าลึกลับในป่าแอมะซอน ในป่าดิบอเมซอนของบราซิลยังคงมีชนเผ่าที่ไม่เคยติดต่อกับโลกภายนอก ชนเผ่าเหล่านี้อาศัยอยู่กลางป่าสื่อสารด้วยภาษาท้องถิ่นเฉพาะตัว และใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม โดยไม่มีไฟฟ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตบางครั้งรัฐบาลยังต้องใช้เฮลิคอปเตอร์บินสำรวจแบบห่างๆ ลำดับสอง คาร์นิวัลที่ใหญ่ที่สุดในโลก เทศกาลคาร์นิวัลในริโอเดจาเนโรไม่ได้เป็นแค่การเต้นสนุกๆ แต่นี่คืองานที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีขบวนแห่ยาวหลายกิโลเมตรผู้คนแต่งตัวสีสัน จัดจ้านเต้นแซมบ้าอย่างพร้อมเพรียงบนเวที ที่เตรียมมาหลายเดือนเรียกได้ว่าทั้งเมืองหยุดเพื่อเต้นและเฉลิมฉลอง ลำดับสาม ชายหาดที่ห้ามใส่ชุดว่ายน้ำอนุรักษ์นิยม ที่บางชายหาดในบราซิล โดยเฉพาะอีพานีมและโคปคาแบน ถ้าคุณใส่ชุดว่ายน้ำแบบคลุมมิดชิดเกินไปอาจโดนมองว่าประหลาด เพราะที่นี่ผู้คนใส่บิกินี่เล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การอวดรูปร่างคือเรื่องธรรมดา และถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเปิดกว้าง ลำดับสี่ เมืองที่ห้ามใช้โทรศัพท์บนถนน เมืองเซาเปาโลบางเขตมีป้ายห้ามใช้มือถือขณะเดินถนน เพราะมีอุบัติเหตุเกิดจากการเดินชนเสาไฟ หรือรถมาแล้วหลายรายทางการ จึงออกมาตรการจริงจังใครฝ่าฝืนอาจถูกปรับได้ บราซิลจึงกลายเป็นหนึ่งในประเทศแรก ๆ ที่ควบคุมการเดินดูจออย่างจริงจัง ลำดับ ห้า วัฒนธรรมเต้นเข้าสิง คันดอมเบล บราซิลมีศาสนาและพิธีกรรมผสมผสานหลายวัฒนธรรม โดยเฉพาะคันดอมเบล ที่มีต้นกำเนิดจากแอฟริกาผู้เข้าร่วมพิธี จะเต้นรำและตีจังหวะกลอง เพื่อเรียกวิญญาณเทพเจ้าที่นับถือจะเข้าสิงร่างของผู้ร่วมพิธีทำให้พวกเขาร้องเต้น และพูดภาษาโบราณในสภาวะที่ไม่รู้ตัว นี่คือ ห้า เรื่องแปลกในประเทศบราซิลที่คุณอาจไม่เคยรู้ ถ้าอยากรู้เรื่องลึกลับของประเทศอื่นอีกอย่าลืมกดติดตามไว้นะ